โรคที่เกิดจากฝุ่น PM2.5
ฝุ่น PM 2.5 หรือชื่อเต็มคือ Particulate Matter with Diameter of Greater than 2.5 Micron เป็นฝุ่นละอองที่มีขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอน ขนาดเล็กเทียบเท่าใน 1/25 ส่วนของเส้นผ่าศูนย์กลางของเส้นผม สามารถลอยอยู่ในอากาศได้เป็นระยะเวลานาน และไกลถึง 1,000 กิโลเมตร ความร้ายแรงของฝุ่นนี้คือ มันสามารถผ่านการกรองของขนจมูกเข้าไปสู่ชั้นในสุดของปอด และเมื่อเข้าถึงถุงลมปอดแล้ว มีโอกาสทะลุเข้าถึงกระแสโลหิต และเป็นสาเหตุที่ก่อให้เกิดปัญหากับอวัยวะภายในอื่น ๆ ของร่างกายได้ ฝุ่น PM 2.5 จะไม่ได้ก่ออันตรายต่อร่างกายแบบเฉียบพลัน แต่ต้องใช้เวลาสะสมนับ 10 ปี ถึงจะแสดงผล
แหล่งกำเนิดของ PM 2.5 เช่น ควันท่อรถไอเสีย โรงงานอุตสาหกรรม การผลิตไฟฟ้า การก่อสร้าง การเผาป่า เผาไร่อ้อย เผาวัชพืช ไฟป่า เผาขยะ การสูบบุหรี่ ควันธูป การขุดเหมือง
ผลกระทบระบบทางเดินหายใจ เมื่อเราสูดหายใจเอา PM 2.5 เข้าไป จะก่อให้เกิดอาการไอ ระคายเคือง แสบจมูก หอบหืด หายใจลำบาก ในบางรายฝุ่น PM 2.5 จะกระตุ้นอาการของโรคได้ เช่น โรคภูมิแพ้ โรคหอบหืด โรคถุงลมโป่งพอง และอาจทำให้การทำงานของปอดเสื่อมลง ระบบผิวหนัง ฝุ่น PM 2.5 สามารถทำลายเซลล์ผิวหนังกำพร้าของมนุษย์ ก่อให้เกิดอาการคันตามร่างกาย และปวดแสบทั้งตัว ระคายเคืองผิวหนัง ผดผื่นขึ้นตามตัว ไปจนถึงก่อให้เกิดสิวที่ใบหน้า ดวงตา เยื่อบุตาเป็นส่วนที่สัมผัสกับปัจจัยภายนอกโดยตรง ทั้งมลพิษและฝุ่น PM 2.5 ที่จะส่งผลให้เกิดการระคายเคืองที่ตา ตาแห้ง ตาแดง เยื่อบุตาอักเสบ ในระยะยาวอาจทำให้จอประสาทตาผิดปกติ ส่งผลต่อการมองเห็นได้ การสัมผัสระยะสั้น ทางเดินหายใจอักเสบ หายใจลำบาก แสบจมูก ไอ มีเสมหะ แน่นหน้าอก ถุงลมแฟบ สมรรถภาพปอดลดลง ภูมิแพ้และหื่นกำเริบ ทำลายภูมิคุ้มกัน เกิดการติดเชื้อในปอด และทางเดินหายใจได้ง่าย เช่น ไข้หวัดใหญ่ หลอดลมอักเสบ หูอักเสบ พัฒนาการเด็กล่าช้า ผลต่อระบบสืบพันธุ์ทำให้มีบุตรยาก
การสัมผัสระยะยาว โรคมะเร็งปอด การอักเสบของเส้นเลือด อาจเกิดโรคหัวใจขาดเลือด โรคอัมพาตจากหลอดเลือดสมอง โรคหลอดลมอุดกั้นเรื้อรัง ผิวมีจุดด่างดำและรอยย่นดูแก่กว่าวัย โรคแทรกซ้อน 1. โรคทางเดินหายใจและปอด ฝุ่น PM 2.5 ทำให้เกิดการอักเสบและระคายเคืองในระบบทางเดินหายใจ ส่งผลให้เกิดโรคแทรกซ้อน เช่น โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง ฝุ่นละอองกระตุ้นให้ปอดอักเสบ ทำให้หายใจลำบาก โรคหอบหืดกำเริบ กระตุ้นการอักเสบของหลอดลม ทำให้อาการหอบหืดรุนแรงขึ้น โรคปอดบวม เพิ่มความเสี่ยงต่อการติดเชื้อทางเดินหายใจ มะเร็งปอด สารพิษจาก PM 2.5 อาจก่อให้เกิดมะเร็งในระยะยาวได้ 2. โรคเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกัน PM 2.5 สามารถกระตุ้นให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานผิดปกติ ทำให้เกิดโรคแทรกซ้อน เช่น โรคภูมิแพ้กำเริบ ฝุ่นละอองทำให้เกิดการระคายเคืองในโพรงจมูก โรคแพ้ภูมิตัวเอง ฝุ่น PM 2.5 อาจกระตุ้นให้ร่างกายโจมตีเซลล์ของตัวเอง เช่น โรค SLE 3. โรคผิวหนัง PM 2.5 มีสารพิษที่ทำให้เกิดการอักเสบของผิวหนังได้ เช่น ผิวหนังอักเสบ ผิวแห้ง คัน และอักเสบเรื้อรัง โรคสะเก็ดเงิน อาการอักเสบของผิวหนังที่กำเริบจากฝุ่น ภาวะผิวแก่ก่อนวัย ฝุ่น PM 2.5 ทำให้ผิวเสื่อมสภาพเร็วขึ้น
การรักษา 1. การล้างจมูก เพื่อเป็นการชะล้างเอาฝุ่น PM 2.5 ที่เกาะอยู่บนผนังจมูกออกไป 2. ควรใช้ยารักษาภูมิแพ้ที่รักษาอยู่เดิมอย่างต่อเนื่อง เช่น การใช้ยาสเตียรอยด์พ่นจมูกสำหรับผู้ที่เป็นโรคภูมิแพ้ทางจมูก หรือการใช้ยาสเตียรอยด์พ่นทางปากสำหรับโรคหอบหืดเป็นต้น 3. ควรรีบไปพบแพทย์หากมีอาการผิดปกติดังกล่าว เพื่อหาสาเหตุเพิ่มเติม และเริ่มการรักษา
การควบคุมป้องกันฝุ่น PM 2.5 1. สวมหน้ากากป้องกันฝุ่น โดยหน้ากากที่สามารถป้องกันฝุ่น PM 2.5 ได้ดี และมีประสิทธิภาพคือ หน้ากาก N95 ซึ่งมีราคาสูงกว่าหน้ากากอนามัย และบางคนอาจสวมแล้วทำให้รู้สึกอึดอัด เพราะหายใจได้ลำบากกว่าปกติ 2. พยายามหลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้งทุกชนิด เมื่อคุณภาพอากาศอยู่ในระดับที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ จำเป็นต้องใส่หน้ากากป้องกันฝุ่นละอองเมื่ออยู่นอกอาคาร 3. ใช้เครื่องฟอกอากาศ เนื่องจากภายในอาคารอาจไม่ปลอดภัยจากฝุ่น PM 2.5 เสมอไป โดยเฉพาะอาคารที่มีการเปิดปิดประตูบ่อยครั้ง จากการที่มีผู้คนเข้าออกจำนวนมาก ดังนั้นเครื่องฟอกอากาศจึงเป็นสิ่งจำเป็น เพื่อให้หายใจในอาคารได้อย่างปลอดภัยมากขึ้น
การแก้ปัญหาฝุ่น PM 2.5 1. ใช้บริการสาธารณะเพื่อลดฝุ่น 2. หมั่นตรวจเช็คสภาพรถเพื่อลดควันดำ 3. งดการเผาขยะ 4. ช่วยกันเพิ่มพื้นที่สีเขียว
เคสตั๊ดดี้
กรณีนายแพทย์กิจไทยธนสมบัติกุลวัย 28 ปี ตรวจเจอมะเร็งปอดระยะสุดท้ายทั้งๆที่ร่างกายแข็งแรงปกติดีทุกอย่าง พร้อมยกเรื่องของฝุ่นพิษ PM 2.5 กลับมาพูดถึงอีกครั้ง เพราะหมอหนุ่มที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอกินคลีนไม่สูบบุหรี่ไม่เครียด นอนเป็นเวลา กลับตรวจเจอมะเร็งปอดระยะลุกลาม ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร แต่ควรจริงจังและตื่นตัวเรื่องมลพิษทางอากาศได้แล้ว ฝุ่นพิษ PM 2.5 มีผลเสียต่อสุขภาพอย่างมาก ซึ่งอยู่คู่กับประเทศไทยมาเป็นเวลาหลายปี และมาเป็นฤดูกาลตั้งแต่หน้าหนาวยาวข้ามปีไปหน้าร้อน
กรณีที่ 2 ลูกสาวที่ได้รับผลกระทบจากฝุ่น PM 2.5 เลือดกำเดาไหลไม่หยุด คุณแม่ของน้องบอกว่า 2-3 วันก่อนน้องมีอาการไอ แสบคอ แสบตา แสบจมูก มีน้ำมูกใสๆ 2 วันต่อมา มีอาการไอ แสบจมูก มีน้ำตาซึม เริ่มมีอาเจียนและวิงเวียนศีรษะ โดยหาสาเหตุไม่ได้ อยู่ๆจะอาเจียนก็อาเจียน พอพาไปหาหมอ สันนิษฐานว่าเป็นไข้เลือดออก เพราะมีอาการเหมือนโรคไข้เลือดออก เพราะมีไข้สูงถึง 38 องศา พอไปตรวจกับหมอเฉพาะทาง ปรากฏว่าพบโพรงจมูกอักเสบจนเส้นเลือดฝอยในโพรงจมูกแตก ก็เลยทำให้เลือดออกมามาก อาการโดยรวมคุณหมอบอกว่าน่าจะมีสาเหตุมาจากฝุ่น PM 2.5
ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ